เออร์ลิง ฮาลันด์ ศูนย์หน้า ร่างยักษ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เผยความในใจ ยกยอ เควิน เดอ บรอยน์ เพื่อนร่วมทีม หลังเล่น ประสานงาน กันแบบรู้ใจ ในเกมอัด ลูตัน ในศึก เอฟเอคัพ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา การที่เออร์ลิง ฮาลันด์แสดงความชื่นชม และความสุขที่ได้เล่นร่วมกับเควิน เดอ บรอยน์ ในแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะ ลุตัน ทาวน์ได้อย่างท่วมท้นในศึก เอฟเอคัพ สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าขาและความเข้าใจในการเล่นร่วมกันระหว่างสองนักเตะที่มีคุณภาพสูงในทีมเรือใบสีฟ้า ฮาลันด์ที่สามารถทำได้ถึง 5 ประตูในเกมดังกล่าว โดยมีเดอ บรอยน์เป็นผู้ช่วยให้เขาทำคะแนนได้ถึง 4 ครั้ง แสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษและความเข้าใจกันในระดับสูงระหว่างพวกเขา ความสัมพันธ์ในสนามระหว่างฮาลันด์และเดอ บรอยน์ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงคุณภาพและความสามารถในการสร้างเกมและการทำประตูที่หลากหลายของทีม การที่ฮาลันด์ยกย่องเดอ บรอยน์ว่าเป็นผู้เล่นที่ฉลาดและมีอิทธิพลอย่างมากต่อทีม แสดงให้เห็นถึงความนับถือและความชื่นชมที่เขามีต่อเพื่อนร่วมทีมของเขา นอกจากนี้การที่ฮาลันด์รู้สึกดีและมีความสุขในการลงเล่นกับเดอ บรอยน์ยังสะท้อนถึงบรรยากาศที่ดีและความสามัคคีภายในทีม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทีมสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไป